สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า SOS หรือว่าติดต่อยามฉุกเฉินนะครับบนนาฬิกา HUAWEI Watch สาม Series นะครับได้ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับทั้ง Watch สาม แล้วก็ Watch สาม Pro เลยนะครับโดยวิธีการตั้งค่า SOS นะครับเราต้องตั้งค่าด้วยกัน สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือในส่วนตัวโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนตัวนาฬิกานะครับเรามาตั้งค่าส่วนแรกก่อนเลยนะครับที่โทรศัพท์มือถือนะฮะให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันสุขภาพ หรือว่า HUAWEI Health นะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามาอยู่หน้าสุขภาพตัวนี้นะครับ ให้เราปรับเป็นที่หน้าฉันนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ในส่วนตัวโปรไฟล์ แล้วก็ไปติ๊กที่คำว่าข้อมูลในกรณีฉุกเฉินนะครับ แล้วเราก็ไปกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลนะครับ ก็คือชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะฮะ ส่วนที่สองก็คือข้อมูลทางการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือดนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนตัวโรคภูมิแพ้นะครับ หรือว่าตัวยาที่แพ้รวมถึงผู้บริจาคอวัยวะ แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้าย ส่วนที่สาม อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือในส่วนตัวหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อยามฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะเพิ่มชื่อใครหรือว่าเบอร์ใครลงไปนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตั้งค่าในส่วนตัวโทรศัพท์เสร็จแล้ว ให้เราไปตั้งค่าในส่วนของตัวนาฬิกานะครับ โดยนาฬิกานะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ โดยการกดปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งครั้ง เลือกไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนไปที่ในส่วนของตัวความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เลือกที่ส่วนของตัว SOS ฉุกเฉิน จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือกดปุ่มเม็ดมะยม ห้า ครั้ง ตัวนี้มันเปิดการทำงานอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือตรวจพบการหกล้มนะครับ ถ้ามีการหกล้มโดยไม่ตั้งใจนะครับ ตัวนี้เขาจะทำการเปิดการทำงาน หรือว่าโทรฉุกเฉินให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานผ่านการกดปุ่มเม็ดมะยม ห้า ครั้งกันนะครับ ว่ามันจะโทรให้เราหรือไม่นะครับ เราแตะไปติดๆกันเลย ห้า ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เขาจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็โทรไปยังเบอร์ที่เรากำหนดค่าไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ